ครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทนชวนทำอาหาร <laughs> วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินนะครับ แล้วก็อาจจะคือเมนูวันนี้จะ เอ่อบ้านเอ่อรสธรรมดารสชาติจะ ไม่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 เผ็ดอะไรมากนะครับ เป็นอาหารที่ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี วันนี้ก็คือจะทำ ไข่ดาวราดซอสมะขาม นะครับผมเปิดไฟไว้แล้ว จริงๆอ่ะสารภาพก็ได้ เพื่อนเขาเคยทำให้กินคืออยากจะกินไข่ลูกเขย แต่ทีเนี้ยเขาเอาแบบรวบรัดแล้วเขาไม่ต้มไข่ เขาจะเจียวไข่ ให้ เอ่อเจียวเจียวไข่ให้เป็นไข่ดาวเป็นยางมะตูมอะนะฮะแล้วผมมองว่าพอมาราดน้ำซอสมะขาม มันช่างอร่อยดีจังทำเลยแล้วกันพูดเยอะแหละ โอ้ พวกหอมเจียวกับกระเทียมเจียวเนี่ยผมผมทำไปแล้วนะครับ จัดเต็ม โอ้โห วันนี้กินหลายคนฮะทำทั้งหมด สี่ฟอง ไข่เป็ดนะฮะ ทอดไข่ ไข่ขาวให้เหลืองกรอบเลยนะครับในสไตล์ของผม ทอดจนเหลืองกรอบแล้วเนี่ยเวลา โดนน้ำซอส มะขามนะฮะ โอ้โห เข้ากันเข้ากัน กระทะเล็กกันนะครับก็ทอดได้ทีละฟองกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ พอ ตักขึ้น อืม น้ำมันที่ใช้ทอดนี่ก็ เป็นน้ำมันที่เจียว พริกแห้ง เจียวกระเทียมแล้วก็หอมแดง สีอาจจะเข้มไปหน่อยฮะเพราะว่า หลังจากนี้ผมก็ต้องเอาน้ำมันนี้ทิ้งแล้ว ขอใช้ กลิ่นกลิ่นมันจะไม่ดีแล้วฮะใช้ซ้ำไม่ได้ อืม แล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมขอเบรกแป๊บนึงนะครับขอเจียวเอ่อทอดไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เอาละครับหลังจากที่ผมเจียวเอ่อทอดไข่ดาวเสร็จแล้วนะครับต่อไปนี้ก็ทำขั้นตอนของการทำ ซอสมะขามนะครับ เริ่มต้นที่ น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ไปเลย น้ำมัน กระทะยังร้อนอยู่ <laughs> เริ่มต้นที่น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวเหมือนเดิมครับสไตล์ผม ใส่กะกะเอานะครับแล้วก็เดี๋ยวชิมอีกทีตอนเคี่ยว จากที่สองคือน้ำตาลอย่างที่สามเกลือ นิดนึง มันจะต้องเป็น เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะครับ น้ำเปล่านิดนึงนะครับนิดเดียวพอนะครับ ทีนี้ก็เคี่ยวไป ให้น้ำตาลละลายแล้วก็งวดลงนะครับ พอละลายแล้วเราค่อยชิมรส มีมีกาก มะขามด้วย อะไรเนี่ย เอ๊ะ อย่างแรกคือมะขาม อย่างที่สองคือน้ำตาล อย่างที่สามคือเกลือ แล้วก็ชิมรส เปรี้ยวนำ ทีนี้ครับ ปรุงรสถูกแล้ว ขอน้ำตาลอีกนิดนึงเพราะว่าเปรี้ยวโดดไปหน่อย ถ้าความเค็มยังไม่หอม เติมน้ำปลาได้นิดนึงครับ เพิ่มความหอม ชิม ข้อปิดไฟ อืมพอหยอดน้ำปลาลงไปแล้วหอมกรุ่น ตักราดเลยครับ มันไข่ดาว ที่เรา ทอดไว้แบบ เอ่อยางมะตูม จริง <laughs> ตั้งชื่อเฉพาะเลย <laughs> ไข่ดาวราดซอสมะขาม <laughs> จริงๆมันก็แค่ไข่ลูกเขยนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ต้มไข่ <laughs> ทำเหมือนกันเลยฮะ กุ้งทอด ซอสมะขามก็ทำแบบนี้แหละครับ <laughs> นี่ก็โรยนะครับ โรยกระเทียมเจียว ในรูปแบบที่คุณต้องการ ตกแต่งจานด้วย ผักใบเขียว <laughs> โอ้ ไข่ดาวราดซอสมะขาม <laughs> ก็คือไข่ลูกเขยแต่มันไม่ได้ต้ม นี่แหละครับเสร็จแล้วครับ เอ่อ <laughs> ไข่ลูกเขยที่เป็นรูปแบบของการ ทำเป็นไข่ดาวไม่ใช่ไข่ต้มแล้วมาทอดนะครับ เนื้อในยัง เอ่อ ไข่แดงยังเป็นยางมะตูมอยู่นะฮะยังนุ่มๆอยู่ ช้อนตักก็มาใส่ จานนี่ฉ่ำแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม <laughs> เมนูนี้ง่ายถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนสวัสดีครับ